โอละ
บ่เป็นหยัง
ยกยงยกมือข้างขวาเขาแล้ว
ยกข้างขวา
ยกขึ้นสูงสูงเขาแล้ว
ยกสูงสูง
เออโชว์เห็นเตอะนะออกนี่ อ่ะจะไปให้หมอนายพอ ข้างข้างปูนุข้างซ้ายนุ
ใช่
บ่ได้ครับ
บ่ได้เตื้อ
จื่ออย่างก็ครับ
พยมครับ
โอเคอ่ะ
พยมครับ
แข่งนุแข่งขานุเป็นจะได้
ตรงใด
แข่งแข่งข้างนี้ยกยกแข่ง
บ่มีหยัง บ่มีหยังครับ
ยกบ่ได้สูง
เออได้อยู่ได้อยู่แหมน้อยแหมน้อยลองยกแหมน้อยเอาแล้ว
แต่มี
เออพอขยับได้เนาะ
แต่ของถ้าคู่เป็นชอบเอาขาไปไกลนี่นะ
อืมอืมข้างนี้นุข้างนี้นุได้ก่อน
บ่ได้เลยครับ
เก่งจะดิกเถอะเหรอ
เออลองกระดิกตีนพอแล้ว
บ่ได้เลย
มันเป็นบางเมื่อนะถ้าฮือกันนั่นนะ มาเป็นเมื่อ
บ่ได้ครับ
แต่โอชัดขึ้นเนาะ
เจ้าดูดีนะจัดมา
ยกยกมือข้างขวาสูงสูงเออโอเคบาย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 
บายบายเนี่ยยามือบายบาย